สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับผม
ครับผมชัยซีเอสนะครับ พอบักแบ็คฮอกครับผม เอช เค ห้าสองหนึ่ง
ครับ
ไดนาสตี้ห้าสองหนึ่งครับ
ครับ ผมบอกเลยว่าหลังจากที่เขาสั่งกระแสไปรอบนั้นพี่ครับเป็นในน้ำเชื่อ
ครับผม
หลังจากที่ปีที่แล้วที่ผมเคยเคยกับพี่นี่น้ำเชื่อขายดีป่ะครับ
อ่าขายดีครับกระแสตอบรับจากเกษตรกรกับหมอผสมเทียมตอนนี้ก็เริ่มทยอยโทรเขามา กับน้ำเชื่อออกตลอดครับผม
ครับอ่าวันนี้ขออนุญาตนะครับไอ้ผมขออนุญาตถามได้ว่างัวตัวนี้ครับอ่าสายพันธุ์เขาคือมาจากไสครับสายพอสายแม่เขาตอนนี้ครับ
อ่าเขาจะเป็นงัวพ่อพันธุ์นำเข้าจากอเมริกาครับ
ครับ
สายสายสายแม่สายพ่อเขาเนาะสายพ่อเขาจะเป็นสายมินิติกครับ
ครับ ครับ
ครับซึ่งเป็นสาย เก่าที่ เอช เค เพิ่นบีดมาเป็นงัวโครงสร้างใหญ่และสายล่างจะเป็นสายไอ้สโมกกิ้งกันครับ
ครับ ครับ
ครับผม
วงไงว่าเขาเห็นว่าสายพอสายแม่นี่คือวงไงระดับโลกแล้วเนาะ
ระดับโลกครับผมรีนาวครับ
งัวตัวนี้เป็นงัวน้ำเขามาเที่ยงไหน
เป็นงัวนำเข้าจากอเมริกาเลยครับของฟาร์ม เอช เค Cattle ครับผมของไดนาเวลครับผม
ครับ ที่นี่นะครับอาพาวเบิ้งครับจุดเด่นเขาคืออะไรวัวตัวนี้
จุดเด่นเขาคือ เรื่องกล้ามเนื้อครับเม็ดสีเม็ดสีที่โบดจัดครับผมแล้วก็เรื่องนิสัย ครับ
ครับ
บรรทัดหลังที่มีความหนาลึก ใจลูกกล้ามเนื้อได้ดีมากเลยครับตอนนี้ผลงานของเขาที่คลอดอยู่กับเกษตรกรหลายจังหวัดค่อนข้างที่จะโดนใจเกษตรกรเลยครับผมเพราะว่าหมอผสมเทียมหลายคนเอาปากต่อปากเลยว่าใจลูกกล้ามเนื้อดีแข้งขาใหญ่ครับซึ่งเป็นการตอบโจทย์ของเกษตรกรเรื่องเม็ดสีพร้อมเพราะว่าเขาเป็นงัวแดงที่มีพิกเมนต์สูงครับผม
ครับ คือว่าไงว่างัวตัวนี้ให้ลูกแดง
แดงครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
แมนครับ
อ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวขออยากพักเบิ้งได้เนาะงวดนี้อายุปีครับ
ครับผม งัวตัวอายุอ่า ย่างหกปีครับห้าปีไปครับผม
ย่าง แสดงว่าช่วงนี้คือเป็นการให้ลูกที่นิ่งที่สุดแล้ว
แมนครับผม
ที่นี่พักเบิ้งตัวนี้หนาเลยครับจุดเด่นของเขาตั้งแต่ทั้งหนาเลยครับ
ด้านหน้าเขาจะเป็นกล้ามข้อกล้ามเนื้อเขาค่อนข้างที่จะหนาใหญ่ครับผมใจลูกที่เฮ็ดให้อ่าตรงขาหน้าด้านขาหน้านะครับมีมีความกว้างครับผม
ครับ
เบิ่งครับ เบิ่ง อ่าบ้านเขาเอิ้นเอิกบักพร้าวเนาะ
เออเผา
จะกว้างครับแมนแมนครับและอ่าหนาจะเขาจะเป็นหนาใหญ่
ครับ
ครับบ้านเขาว่าหนาใหญ่กินยากินยาดีถือว่าครับ
ครับ
ครับหนาบ่ได้แบบ แหลมๆคือมาหนาเขาจะหึกไง
ครับ ครับ
แล้วก็ นิสัยเชื่องตะโนเขาจะตั้งตรงกับขาหนาค่อนข้างที่จะ อ่ารับรูปกับอ่าบรรทัดหลังที่เขามีเอกลักษณ์ของเขาคือ ความความกล้ามเนื้อที่เด่นชัดเลยครับผม
ครับ ครับ อ่ะที่นี่นะครับ อันนี้ผมขออยากเบิ้งนะพี่น้องเด้อนะครับที่นี่งัวตัวนี้คือถือว่าตอบโจทย์เรื่องกล้ามเนื้อเป็นงัวที่
ครับ ครับ
หลังนี่คือสามารถเอาของวางไว้ได้เลย
แมนครับ
นะครับ สามารถเอาวางของหลังไม่มีตกเลยนะครับ
ครับแมนแมนครับ
แล้วก็กล้ามเนื้อเขามีความใหญ่หนาลึกด้วยนะครับเนาะ
แมนแมนครับ
คือลำตัวเขายาวแต่เขาอ้วน
ครับ
มันเลยรู้สึกว่าเขาสั่น
แมนแมนครับ
อ่านะคนคนเบิ้งแต่เบิ้งนี่ผมก็คือกล้ามเนื้อเขาหลาย
เบิ้งสังเกตบอกสังเกตเลยครับว่ากล้ามเนื้อของเขาที่จะค่อนข้างที่จะ กว้างหนาลึกแล้วก็ย่อยเลยครับเนี่ยการจ่ายลูกของเขาเกษตรกรกับหมอผสมเทียมเว้าเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าจ่ายลูกคือพอร้อยละเก้าสิบเลยครับ
ใจลูกขึ้นพอละเก้าสิบเลย
แมนครับผม
ครับ
คือคือเขาทรงลูกในทางที่นิ่งมาทางพอค่อนข้างเยอะเลยครับผมบ่ว่าเรื่องคอแข้งคอขากล้ามเนื้ออ่าความเป็นเอกลักษณ์ของของแบ็คฮ็อคครับผมเรื่องนิสัยเป็นหลักพร้อมครับนิสัยนี่เขาจะเป็นงัวเชื่องสามารถถ่ายทอดพันธุกรรมให้กับอ่าแม่พันธุ์ที่มีลักษณะเป็นดื้อนะครับจับยากจังเสียครับบ้านเฮาใส่ตัวนี้เข้าไปลูกเขาจะ
แสดงว่า ครับ ครับ ครับ
drop ลงมาเป็นงัวเชื่องได้ครับผม
ไอ้ครับผมถามในอยผมบ่เสือมันเชื่องสามารถขี่ได้บ่
ขี่ได้ครับ
ใส่มือให้กล้าขี่ได้บ่เนี่ยครับลอง
เว็บ มาเว็บขึ้นขี่ด้วยเว็บ
เอานี่เก้าอี้มีครับขึ้นไปเบิ้งเพราะว่าเอาจุงไปที่นี่รถไปแล้วครับ
ก็อย่าขึ้นให้เบิ้ง รอบนั้นพ่อเสียงก็มาขึ้นโชว์แล้วอ่าครับผมรอบนี้เดี๋ยวให้น้องเขา
ครับ เมื่อนี้ ให้น้องผมขึ้นในบ่สัญญาณบ่
ได้ได้ครับมา
เอามา เอาที่นี่ มามาขึ้นเบิ้งเร็ว
มาเว็บ จอด
นะครับพี่น้องครับวันนี้คือเจ้าแบ็คฮอคครับพี่น้องครับมันว่าเชื่องมันเชื่องรีบออยากให้พี่น้องได้เห็นครับ
จอด เออ เชื่อง เชื่องมาจาก เชื่องมาจากพันธุกรรมที่เขาถ่ายทอดมาตารุ่นรุ่นพอรุ่นปูรุ่นยาถ่ายทอดมาจนได้ลูกเขาเนี่ยนะครับ
ครับ
คือเขาบีดถึกบีดมาหลาย generation จึงเป็นโตเขาเนี่ยครับ
ครับเอาโชว์ดูครับวันนี้มันขี้อะไรบ่ผมเคยเห็นในกระเจ้าขี้งัวไอ้ขี้ควาย
เอาขึ้นเลย ครับ
เอา ขี้ไอ้ลีมครับนี่
แมนครับผมพันธุกรรมเชื่องนี่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยครับ
จุง จุงยางไหนพ่อมาที
ได้ครับ
เอาลองยางลองดูแสดงว่าพี่ครับผมไม่เคยเกิดมาไม่เคยเห็นคนขี่งัวเลย
ครับ
เคยเห็นแต่ขี่ควายเนาะแต่อันนี้บักแบ็คฮอกนี่
<laughs> ครับ
สามารถขี่ได้
แมนครับ
ครับนะพี่น้องครับวันนี้คือความเชื่องของเขานี่มันต้องเกิดจากพันธุกรรม
แมนครับพันธุกรรมล้วนๆเลยครับผม
ครับ
การการถ่ายทอดพันธุกรรมนี่เป็นเรื่องสำคัญของการบีดงัวครับผม
ครับแสดงว่าเขามีความเชื่อง
ครับ
พันธุกรรมดีกล้ามเนื้อดีเม็ดสีดี
แมนครับผม
ทุกอย่างโอเคหมดน้ำเชื่อใครในไอ้ที่นี่
น้ำเชื่อตอนนี้ลดราคานะครับให้เกษตรกรตอนนี้เพราะว่าเขาได้น้ำเชื่อแยกเพศมาแล้วเขาเลยลดน้ำเชื่อธรรมดาหรือรวมเพศนะครับ
ครับ ครับ
สิบหลอด สองพัน ครับผม
สิบหลอดสองพัน
แมนครับลดราคาจากเก่าเพราะว่าตอนนี้เขามีน้ำเชื่อแยกเพศพร้อมขายก็คืออ่าสิบหลอด หนึ่งหมื่น บาทแถมน้ำเชื่ออ่ารวมเพศหกหลอดครับ
ครับ
ครับ
มือนี้ลดหลายๆด้วยเนาะ
ครับแมนครับ
<laughs> ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้นำเชื่อติดต่อนะครับ
อ่าติดต่อชัย ซี เอส ครับศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หกหกครับผม
ครับ งัวใช่ครับตัวนี้ไอ้
อ่างัวตอนนี้อยู่ศูนย์เรียนน้ำเชื่อตลอดเลยครับ
ครับมือนี้เอามาโชว์
ก็ออกมาโชว์ครับผม
ไม่ขนาดยุสุรินี่อ้วนขนาดนี้
แมนครับ
ปกติเลยน้ำเชื่อเนี่ยมันง่วนจะไม่ค่อยอ้วนเลยนี่ครับ
แมนครับตัวนี้คือพันธุกรรมของเขาค่อนข้างที่จะอ่า มีกล้ามเนื้อที่เด่นชัดครับผม
ครับ
ครับ
เอาสำหรับวันนี้ขอบคุณอะไรครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ